ที่นี่คือศูนย์อะไรนะฮะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชร
กำแพงยังเป็นเพชรนะครับนั้นข้าวต้องเป็นข้าวพันธุ์ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือโกดังหรือว่าสถานที่เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้ปรับปรุงพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วของศูนย์ข้าวจังหวัด
กำแพงเพชร
<laughs> แต่นั้นก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีภาคเอกชนร่วมทำการปรับปรุงสายพันธุ์นะเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วยจำหน่ายด้วยร่วมกับกรมการข้าว อย่างไรก็ แต่ละปีก็ไม่พอ
ครับ
นะ นั่นแสดงว่าความต้องการสายข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี ยังต้องการมากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> โอกาสภายภาคหน้านะครับกรมการข้าวจะปรับปรุง สายพันธุ์เมล็ดพันธุ์ดีให้พอกับความต้องการของชาวนาไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ พันธุ์ข้าวไม่ดีเราไม่เอาเพราะชาวนาไทยต้องการแต่พันธุ์ข้าว
ดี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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็ขอเชิญคุณคำรณนะฮะมาเยี่ยม งานควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์เมล็ดข้าวกำแพงเพชรของเรานะฮะ ในขั้นตอนของงานควบคุมเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเราก็อาจจะมีการตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่จะ เอาไปสู่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะฮะในการเพาะปลูกในฤดูต่อไปนะครับ เชิญครับ เริ่มแรกเลยนะฮะเกษตรกรสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ของศูนย์ข้าวกำแพงเพชรเราเนี่ย เกี่ยวข้าวเข้ามานะครับเกี่ยวข้าวเข้ามาแล้วเราก็ทำการสุ่มตัวอย่าง สุ่มตัวอย่างเสร็จแล้วเราก็เอามาตรวจคุณภาพในด้านต่างๆนะตัวอย่างเช่นตรวจความชื้นเมล็ดพันธุ์นะฮะ ตรวจพันธุ์ปนนะครับ โดยทุกขั้นตอนเนี่ยเราเราก็จะสีแล้วก็มาตรวจดูว่า เม็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาเนี่ยมันมีคุณภาพตรงตามสายพันธุ์ไหมนะฮะมีสิ่งเจือปนเยอะหรือเปล่า นะครับแล้วก็ มีพันธุ์ปนมีข้าวแดง นะครับที่
ถ้าจะปนปนเยอะเราไม่เอา
ปนปนเยอะไม่เอาครับ ตอนนี้มาก็ เราจะมีในระดับ ของ พันธุ์ปนและก็ข้าวแดงเนี่ยนะครับในห้าร้อยกรัมนี่ข้าวแดงเราจะไม่ให้เกิน หนึ่งเมล็ดนะครับในชั้นพันธุ์ขยายและจะไม่เกินสามเมล็ดในชั้นพันธุ์จำหน่าย นะครับ ในส่วนของ สิ่งเจือปนก็เหมือนกันนะครับสิ่งเจือปนเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเกษตรกรก็จะต้อง ทำความสะอาดเม็ดพันธุ์ในเบื้องต้นมานะฮะแล้วก็ที่ส่งมาให้ศูนย์เนี่ยก็ตอนนี้เราจัดซื้อให้กับเกษตรกรเนี่ยในสิ่งเจือปนเนี่ย ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ครับ
อันนี้เป็นหลักการเดียวกันของ ยี่สิบเก้า ศูนย์
ยี่สิบเก้าศูนย์ครับทั่วประเทศนะฮะในส่วนของกลุ่มข้าวทั้งหมดนะครับ
ทั่วประเทศเนาะ
แล้วแล้ว ในกลุ่มควบคุมคุณภาพ เมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะฮะจะมีบริการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ให้กับทั้งเอกชนและก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร
อ๋อ
ของเราด้วยนะฮะในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ข้าวกำแพงเพชรก็จะมีกำแพงเพชรและจังหวัดตาก
เราก็รับตรวจให้ด้วย
และตรวจให้ด้วยฮะถ้าเป็นเกษตรกรแล้วก็ในเป็นเกษตรกรในกลุ่มของเรายกอย่างเช่นกลุ่มเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยจะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง นะเพื่อเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะโดยกรมการข้าวเนี่ยจะทำการส่งเสริมและก็จะมีเมล็ดพันธุ์เป็นหัวเชื้อไปให้ และก็เมื่อศูนย์ข้าวชุมชนผลิตได้แล้วเนี่ย ทางกลุ่มควบคุมคุณภาพก็จะดำเนินการ ตรวจสอบคุณภาพให้ว่าคุณภาพตรงไหมเหมาะสำหรับที่ใช้ทำพันธุ์ต่อไปหรือไม่ครับ
กรณีของของเอกชนอาจจะมาใช้บริการได้
ได้ได้ครับเอกชนก็จะใช้ได้เอกชนก็ ที่จะมาใช้บริการ ก็จะมีเอกชนที่ผลิต เม็ดพันธุ์เพื่อจำหน่าย
อืมครับ
นะครับก็เราก็รับรับดำเนินการตรวจสอบคุณภาพว่ามีความเหมาะสมมีมาตรฐานของเมล็ดพันธุ์ที่ตามประกาศของกรมการข้าวหรือเปล่า นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ เป็นการตรวจสอบเพื่อ รับรองพันธุ์ให้กับเอกชนเพื่อจะไป ขอสิทธิ์ในเรื่องของการผลิตเม็ดพันธุ์เพื่อจำหน่ายเพราะฉะนั้นจะเอกชนทุกรายเนี่ยก็จะต้องได้รับการตรวจสอบว่ามีเม็ดพันธุ์ที่ตรงตามสายพันธุ์หรือไม่ครับ
แลบเรานี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานสากล
มาตรฐานสากลครับ ครับ แลบในส่วนของของศูนย์ข้าวทั่วประเทศนะฮะก็ เป็นแลบที่น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาค นะฮะเอกเอกชนก็ยังไม่มีไม่มีที่จะรับดำเนินการ ครับ อันนี้เป็นเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบคุณภาพในด้านของสิ่งเจือปนนับเพื่อเพื่อไปทดสอบความงอกครับอันนี้ไปทดสอบความงอกว่าเม็ดพันธุ์ที่เข้ามาแต่ละหลอดนั่นน่ะมีความงอกดีไหมนะฮะและอีกส่วนหนึ่งก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นตรวจสอบคุณภาพเม็ดพันธุ์ระหว่างการเก็บรักษา เพราะเม็ดพันธุ์ที่เราผลิตได้แล้วเนี่ยเราก็ บรรจุหีบห่อเสร็จแล้วก็จะไป จะไปดำเนินการเก็บรักษาไว้แล้วก็จะทำให้ เราจะเช็คเสมอควบคุมคุณภาพเสมอว่าเม็ดพันธุ์แต่ละหลอดที่เราเก็บรักษาแล้วจะไปสู่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในอนาคตเนี่ยจะต้องมีคุณภาพความงอกต้องดี นะความงอกต้องดีไม่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โดยค่าเฉลี่ยแล้วความงอกของเม็ดพันธุ์ที่ผ่านจากศูนย์เนี่ยก็มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับ ในขั้นขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของอการตรวจดูเม็ดพันธุ์ข้าวข้าวพันธุ์บน เข้ามาเอาเข้ามาหน่อย อันนี้ ทำดิ กุ๊กเคลียร์เนี่ย ฮะฮะ โอเค ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการตรวจดู ข้าวพันธุ์ปนนะครับ สำหรับข้าวพันธุ์กขยี่สิบเก้านะครับ มีสิ่งจะปนแล้วก็พันธุ์ปนที่เหมาะสมกับการนำไปให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ทำการเพาะปลูกต่อไปหรือไม่ครับ
นี่เป็นการตรวจคัดด้วยความชำนาญ
ครับตรวจคัดด้วยความชำนาญ เรามีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ นะฮะ เม็ดพันธุ์ทุกหลอดนะฮะทุกหลอดทุกกระสอบที่จะส่งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรดำเนินการเพาะปลูกเราจะมาทำการทดสอบความงอกก่อนครับว่าไอ้ความงอกของเม็ดพันธุ์ในชุดนั้นๆนะฮะ จะ มีความงอกเหมาะสมกับที่เกษตรกรจะนำไปเพาะปลูกหรือไม่นะครับ
อืม
ครับแล้วก็ยังไม่พอนะฮะงอกยังไม่พอจะต้องมีความแข็งแรง นะหมายว่าเอาไป เพาะหรือเอาไปหว่านเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดพันธุ์สามารถเจริญโตได้อย่างรวดเร็ว นะครับอันนี้คือความแข็งแรงหรือความสมบูรณ์ของเม็ดพันธุ์ครับ
ซึ่งซึ่งต้องผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่โดยมาตรฐานของเม็ดพันธุ์เนี่ย ที่ค่าที่กรมการข้าว เป็นมาตรฐานของกรมการข้าวเนี่ยเราจะมีมาตรฐานที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่าทางศูนย์ข้าวกำแพงเพชรที่ดำเนินการอยู่เนี่ย เกษตรกรจะได้รับเมล็ดพันธุ์ที่มีความงอกและความแข็งแรงไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่สูงกว่ามาตรฐานครับท่านอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมีการปลูกทดสอบนะครับเป็นปลูกทดสอบเม็ดพันธุ์ ปลูกทดสอบเพื่อว่าให้มันตรงตามสายพันธุ์นะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ทดสอบ เอาหน่วยบริการเคลื่อนที่ครับที่ จะเอาไปแสดงให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาร่วมงาน งานแบบบำบัดทุกข์บำรุงสุขของ ทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ออกหน่วยพบปะประชาชนนะ
นะครับ อ่าใช่เอามาพบปะผู้ว่าพบปะประชาชนเราก็จะนำเมล็ดพันธุ์ข้าวตรงนี้เพื่อให้เกษตรกรเห็นว่าลักษณะประจำพันธุ์ลักษณะการงอกของเม็ดพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นี้เป็นยังไง ครับ
อันนี้ก็พันอะไรนะฮะ อันนี้พัน
อันนี้ อันนี้อันนี้พันธุ์
ยี่สิบเก้าไหมฮะ
ไอ้กขสี่เก้าครับท่านอันนี้กขสี่เก้า
สี่เก้า
อันนี้กขแปดห้าอันนี้กขแปดสิบห้าครับ นะอันนี้กขยี่สิบเก้าครับ ไอ้สี่สิบเก้าครับกขสี่สิบเก้าครับ อันนี้กขยี่สิบเก้าครับกยี่สิบเก้า นี่แหละเป็นจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ที่ได้พบเห็นแล้วก็ แล้วก็จะจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้ความสนใจกับเม็ดพันธุ์แล้วก็จะติดต่อกลับมาที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว อันนี้อันนี้ เป็น พันธุ์ปนที่เก็บมาจากแปลงครับ
ครับครับครับ
ที่เราไปตรวจแปลงของสมาชิกกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ของเรานะฮะ
ข้าวดีดอะไรเงี้ยเนาะ
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ปนครับ
เอาพันธุ์ผล
อันนี้ข้าวพันธุ์ปนที่มาจากแปลง นะฮะ
ก็ถือเป็นวัชพืชไป
ครับ ในทุกขั้นตอนของการดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าวของเราเนี่ยเราจะ พิถีพิถันตั้งแต่ การเตรียมแปลงเพาะปลูกนะเตรียมแปลงนี่จะต้องเตรียมแปลงให้ถูกวิธีแล้วก็กำจัดวัชพืชกำจัดกำจัดข้าววัชพืชอีดิดอีเด้งให้หมดนะ ในขั้นตอนของการปลูก เราก็จะปลูกแบบ นาดำครับเพราะเหตุผลที่ปลูกแบบนาดำเนี่ยก็จะทำให้เรากำจัดวัชพืชง่ายและก็ดูแลในเรื่องของพันธุ์ปนได้ง่าย นะฮะ ตลอดจนถึง การก่อนการเก็บเกี่ยวและระหว่างเราตั้งแต่ดำนาดำเนี่ยแล้วตั้งแต่ดำข้าวไปจนถึงเก็บเกี่ยวนะฮะเราจะ ดำเนินการไปตรวจสอบตรวจสอบพันธุ์ปน ในแปลงตลอดนะเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการติดตาม การปฏิบัติดูแลรักษาแปลงของสมาชิกแปลงของศูนย์เมล็ดข้าวกำแพงเพชรอยู่ทุกขั้นตอนครับดังนั้น ข้าวที่มาจากแปลง เกษตรกรสมาชิกของศูนย์เมล็ดข้าวกำแพงเพชรเนี่ย รับประกันได้ว่าเป็นเม็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพนะตรงกับมาตรฐานของกรมการข้าวนะครับ อันนี้เป็นเม็ดพันธุ์ตัวอย่างนะที่สุ่มมานะครับ มาจากกลุ่มผู้ผลิตเม็ดพันธุ์ของศูนย์ข้าวกำแพงเพชรของเราเองนะครับ ใน ฤดูการผลิตสองห้าหกหกในฤดูแล้งครับไอ้ตรงเนี้ย เราเพื่อเก็บ เก็บไว้ ในการตรวจสอบย้อนกลับในเรื่องของคุณภาพเม็ดพันธุ์ที่จะที่เราจะบรรจุหีบห่อแล้วบรรจุหีบห่อแล้วก็จะไป กระจายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีปัญหาหรือว่า ปนเปื้อนในเรื่องของพันธุ์ปนเรื่องข้าวแดงแล้วก็ข้าววัชพืชอีดิดอีเด้งนะก็สามารถที่จะย้อนกลับ ย้อนกลับมาตรวจสอบคุณภาพได้เพราะฉะนั้นข้าวทุกหลอดข้าวเกษตรกรทุกแปลงทุกรายที่เป็นสมาชิกของศูนย์เมล็ดข้าวกำแพงเพชรของเราเนี่ย เราจะเก็บตัวอย่างไว้ นะฮะเพื่อเพื่อตรวจสอบย้อนกลับทุกรายครับ นี้พาไปชมโรงงานปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้โรงงานเราก็กำลังเริ่มปรับปรุงข้าวในฤดูแล้งนะในฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไอ้ที่คุณกำลังเห็นเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์กขแปดสิบห้านะ ข้าวพันธุ์กขแปดสิบห้าเนี่ยคุณสมบัติก็ จะเป็น ข้าวที่ให้ผลผลิต
ครับ
สูงนะฮะตอนนี้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ พันกับแปดสิบกิโลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่
มันได้ขนาดนั้นเลยนะ
ทำได้ ข้ามได้ขนาดนั้นครับท่าน
แต่มันแต่มันมันไม่ได้หมายว่าพันอย่างเดียวดินน้ำ
ดินด้วยการดูแลรักษา
นะ
ครับดินน้ำด้วย
เออมันถึงจะได้ตามนั้นเนาะ
ครับครับใช่ในฤดูกาลบางฤดูกาล
แต่เกษตรกรไม่ดูไอ้พวกภาวะแวดล้อมเอานี่ไปใส่คิดว่าพันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันก็ต้องบวกการดูแลรักษาด้วยนะบวกการปุ๋ยที่จะใส่ไป
เออเนาะ อืมอืมอืม
นะฮะ ทีนี้ ครับ เอาเชิญท่านเข้าไปดูนะฮะอันนี้ จากเกษตรกรนะฮะเอาเม็ดพันธุ์มาให้ศูนย์แม่ข้าวกำแพงเพชรเราก็จะเข้าสู่กระบวนการปรับปรุงสภาพโดยหลุมแรกเนี่ยก็ เม็ดพันธุ์เข้ามานะก็จะเข้าไปสู่ในการ ปรับปรุงสภาพเบื้องต้นนะครับ pre-cleaner นะฮะไอ้เครื่องนี้ก็จะเอาเม็ดพันธุ์เม็ดลีบเอาหินเอาทรายเอาซังออกนะครับ
แยก แยกสิ่งปลอมปน
แยกสิ่งปลอมปนออกนะครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนคล้ายๆการทำงานคล้ายๆโรงสีเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันเลยครับท่านคล้ายๆกันครับ
เหมือนกันเลยนะ แยกทิ้งแยกทิ้ง
อ่าใช่ใช่ครับแยกสิ่งไป นะทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาไอ้ที่จะต่างลงสีตรงอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เรามีเครื่องคัดคัดแบบตะแกรงคือคัดไซส์ นะคัดความยาวความกว้างตรงนี้นะฮะเพราะว่าข้าวข้าวแต่ละชนิดพันธุ์เนี่ยจะมี
อ่า
ขนาดรูปร่างต่างกันมีความยาวของเม็ดต่างกัน มีความหนาของเม็ดต่างกันนะครับอันนี้อันนี้เครื่องนี้เราเอาใช้ใช้เครื่องนี้นะฮะในการคัดแยก นะครับ และอีกเครื่องหนึ่ง นะเครื่องเครื่องนี้ก็เป็นการคัดแยกด้วยน้ำหนัก
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าข้าวแต่ละชนิดก็มีน้ำหนักต่อเมล็ดต่างกันอีกนะข้าวข้าวตรงนี้เขาเรียกเราเรียกว่าเครื่องกราวิตี้ นะเครื่อง
ทีนี้ทีนี้อ่าถ้าเทียบกันไอ้ที่ของเป็นราชการเนาะแต่ถ้าของเป็นบริษัทเอกชนใหญ่ๆที่เขามีขีดความสามารถในการสร้างคัดอะไรเขาก็ทำได้เลย
ครับ ก็ทำได้เลย
นะ
ครับครับทำได้
แล้วก็มันไม่ต่างกัน
ไม่ไม่ต่างครับท่าน
เครื่องเครื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องนำเข้าจากต่างประเทศผลิตในบ้านเราก็ได้
ปฏิบัติมาก็มีฮะมีตอนนี้ตอนนี้
อ๋อ
ทางวิศวกรในประเทศสามารถทำได้แล้วครับ
อืมครับครับ
เทคโนโลยีของเรามีไอ้ตรงนี้ก็เป็นเป็น ขั้นตอนของการบรรจุหีบห่อนะ บรรจุบรรจุกระสอบนะครับ
อ๋อคือผ่านทุกกระบวนการมาแล้วจนได้เมล็ดพันธุ์ที่
ผ่านทุกครับ ครับ
ต้องการแล้วนะ
ครับครับ
ไม่มีการเจือปนก็ลงนี่มา
ลงนี่เลยฮะ หลังจากหลังจากเราปรับปรุงปรับปรุงสภาพทางกายภาพเสร็จแล้วนะครับได้เม็ดพันธุ์ ที่ไม่มีสิ่งเจือปนแล้วก็ มีข้าวลีบอื่นๆนะได้เม็ดพันธุ์ที่ เหมาะสมแล้วนะครับเพียวเม็ดพันธุ์แล้วก็ เม็ดพันธุ์ก็จะไหลลงมาแล้วก็จะสู่การบรรจุหีบห่อนะบรรจุกระสอบนะครับตอนนี้ทางศูนย์ข้าวกำแพงเพชรเรากรมข้าวได้ทำการปรับปรุงนะครับปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานโดยการลดใช้แรงงานนะฮะก็สามารถที่ขยายกำลังการผลิตขึ้นจากเดิมเราผลิตอยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน ตันตอนนี้เราผลิต ห้าพันถึงหกพัน ตันได้ ครับ
ถ้าถ้ากรณีเอ่อภาคเอกชน
ครับ
มาขอเช่า
ครับ
ให้เราทำก็ได้
อ่า
ในการสร้างเมล็ดพันธุ์ออกมาเนี่ย
การ
การเลือกเมล็ดพันธุ์
คือคือตอนนี้ การทำงานของ ประสิทธิภาพการทำงานของโรงงานเราในเต็มประสิทธิภาพครับก็ไม่ไม่เกษตรไม่สามารถรับได้แล้วครับ
ไม่สามารถรับได้ แล้วในยี่สิบเก้าศูนย์ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
มีอย่างนี้ทุกศูนย์ไหมฮะ
ทุกศูนย์ครับ
ทุกศูนย์มีนะ
ทุกศูนย์ครับเออท่านอธิบดีกรมการข้าว เมื่อ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมข้าวเราได้พัฒนาปรับปรุงเรื่องของเทคโนโลยีการปรับปรุงสภาพเม็ดพันธุ์ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะครับ หลังจากเราบรรจุเสร็จแล้วนะครับบรรจุเข้าไปในระบบ ลายขนส่งเม็ดพันธุ์ข้าวนะฮะเราเราก็จะดำเนินการ เอามาเก็บนะครับ
อันนั้นเป็นตัวยกตัวหุ่นยนต์เหมือนกันใช่ไหม
ตัวหุ่นยนต์ครับท่านตรงนั้นเป็น robot หมดแล้วครับ
ในพร้อมส่งละ
พร้อมส่งครับ ครับ หลังจากที่ เรา ปรับปรุงสภาพเม็ดพันธุ์แล้วนะฮะเราก็ นำเม็ดพันธุ์มาเก็บตอนนี้ก็มีมีสาเหตุอยู่อีกประการหนึ่งก็คือเม็ดพันธุ์เนี่ยถ้าหากหลังจากหลังการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเม็ดพันธุ์จะมีคุณสมบัติในการพักตัว หมายความว่าเขาเขาจะใช้เวลาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ประมาณอยู่หกอาทิตย์ถึงแปดอาทิตย์นะครับพักตัวเพื่อเพื่อที่ยังงอกต่อไปดังนั้นเม็ดพันธุ์ที่เอา เก็บเกี่ยวมาแรกๆเนี่ยความงอกจะไม่ดี นะแต่งอกอยู่แต่งอกไม่มากนะครับ จะให้เหมาะสมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หกถึงแปดอาทิตย์คือประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับท่าน
มาพักไว้ก่อน
มาพักไว้ก่อนครับ หลังหลังหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเม็ดพันธุ์งอกนะมีเปอร์เซ็นต์ความงอก สูงจน เหมาะสมกับการจำหน่ายให้เกษตรกรแล้วก็เราก็เปิดให้เกษตรกรหรือตัวแทนจำหน่ายนะครับที่มาซื้อโดยมาติดต่อที่ ที่ศูนย์ได้เลยนะฮะละ ก็ตอนนี้ราคาจำหน่าย
ครับ
เม็ดพันธุ์ข้าวของ กรมการข้าวนะครับข้าวขาวที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรผลิตเนี่ยเราจำหน่ายกิโลกรัมละสิบหกบาท นะครับ
อันนี้ข้าวเปลือกกันนะ
ข้าวเปลือกครับ ข้าวพันธุ์นะฮะ
อ่า
ไอ้นั่นสิบห้าใช่ไหม
อ่าสิบหกกับสิบเจ็ดบาท
เออสิบหกกับสิบเจ็ดบาทนะครับ
พวกพ่อค้าเขาจำหน่ายของเขาจะสูงหรือต่ำกว่าเราพ่อค้า
ครับ เอาสูงกว่าครับ
สูงกว่าเนาะ
สูงกว่าเพราะว่าเขาก็จะมี มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินงานของเขาอยู่นะครับแต่ว่าโดยโดยปกติเนี่ยทางกรมการข้าว มีราคาส่วนลดให้สำหรับตัวแทนตัวแทนจำหน่ายของที่เป็นสมาชิกของกรมการข้าวอยู่แล้วนะครับโดยในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกษตรกรทั่วไปรวมกันมาซื้อหากซื้อ ห้าพัน บาทลงมาเราจะลดอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ทีนี้ในส่วนของตัวแทนจำหน่ายตัวแทนจำหน่ายเนี่ยถ้าหากว่าซื้อเกิน ห้าแสน บาทขึ้นไป เกิน ห้าแสน บาทนะฮะ จะได้ลดอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็เป็นค่าบริหารจัดการของในส่วนของตัวแทนจำหน่ายครับ
แต่ถ้าทางกรณีของพ่อค้าที่เขาผลิตมาเพื่อขายเกษตรกรเหมือนกันนะนะ
ครับ
เขา ทางนี้ไม่พอเกษตรกรก็ต้องไปหาทางนู้นเลยนะ
ใช่ใช่ทางโน้นครับ
เพราะทางนี้เราผลิตไม่พออยู่แล้วล่ะ
ครับครับไม่พอ ในในส่วนหนึ่งก็เรื่องการใช้เม็ดพันธุ์ของ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีหลักๆก็คือหนึ่งก็จะมีในส่วนของกรมการข้าวนะครับอีกส่วนหนึ่งมาจาก ทางสหกรณ์การเกษตร ที่มีกลุ่มเกษตรกรดำเนินการผลิตเม็ดพันธุ์อยู่นะครับ
นะก็ทำเหมือนกัน
ครับและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของกลุ่มเกษตรกรยกตัวอย่างเช่นกลุ่มศูนย์ศูนย์ข้าวชุมชนเป็นต้นนะครับผลิตอีกส่วนหนึ่งและก็ส่วนสุดท้ายที่ผลิตก็คือเอกชนนะเอกชนที่ดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับเอกชนที่ว่าที่จะดำเนินการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้เนี่ย ก็จะต้อง มีการ ขออนุญาตนะฮะโดยการตรวจสอบในเรื่องของเชื้อพันธุ์ที่ที่มาจากกรมการข้าวนะครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องไหมครับครับใช่ครับทีนี้กรมการข้าวก็ได้ ประสานงานในในด้านของการกำกับดูแลในภาคเอกชนอยู่เสมอเหมือนกันครับ
สมมติ มันมันมีข่าวว่าถ้า เอกชน จะเป็นผู้ ผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวหรือสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆขึ้นมาเนาะแข่งกับรัฐบาลแข่งกับกรมการข้าวไม่ได้
ครับ ได้ครับท่าน
เอาได้เลยทุกวันนี้ได้ได้เขาทำได้ทุกสายพันธุ์
ได้นะ อ๋อ อ๋อทุกวันนี้
เอกชนนะ
เอกชนเนี่ยที่ที่จะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย
นะ
ตอนนี้ยังยังยังไม่เห็นนะครับยังไม่มีแต่แต่ว่าเอกชนเนี่ยจะนำสายพันธุ์ที่ภาครัฐนะโดยไม่ว่าจะเป็นกรมการข้าวกรมวิชาการเกษตรหรือแม้แต่มหาวิทยาลัยที่ดำเนินการวิจัยพัฒนาพันธุ์ข้าวเนี่ยเอกชนก็จะนำสายพันธุ์ที่ได้รับการประกาศ
ไม่มี
ประกาศรับรองพันธุ์แล้วเนี่ยนำไปผลิต
ไปขาย นำไปผลิต
อ่าผลิตเพื่อขายสู่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต่อไป
แต่ถ้านักวิชาการเอกชน พัฒนาสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
เราไม่เปิดโอกาสใช่ไหมครับ
อ่า
เราเปิดโอกาสไหม
ในตอนนี้ มีมีเปิดโอกาสอยู่แต่ว่าจะต้องจะต้องเข้าไปสู่ขั้นตอนของการรับรองพันธุ์ซึ่งในขั้นตอนขั้นตอนการขึ้นทะเบียนนะครับที่พูดพูดให้เข้าใจง่ายๆก็ต้องต้องไปสู่ในกระบวนการ
การขึ้นทะเบียน รัฐต้องรับรองก่อน
รัฐรับรองก่อน
แต่อยู่คุณทำพันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้วมาขายเกษตรกรนี้ไม่ได้นะ
ครับครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเพราะว่าการการจะออกเม็ดพันธุ์ออกมาแต่ละแต่ละชนิดพันธุ์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องใช้เวลาและอีกอย่างหนึ่ง พันธุ์ที่จะออกมานั่นเลยต้องตอบโจทย์ต่อความต้องการของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะบางครั้งถ้าออกมาโดย โดยเราไม่ตรวจสอบคุณภาพให้ดีนะครับก็จะอาจจะเป็นการเสียโอกาสของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพราะว่าการปลูกข้าวแต่ละครั้งเนี่ย ตั้งแต่เตรียมดินจนถึงการเก็บเกี่ยวต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสี่เดือน ทีนี้สี่เดือนถ้าหากว่าข้าวมันไม่มีคุณภาพเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ใช่อันนั้นคือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะเสียโอกาส ครับที่เสียโอกาสยังไม่พอต้องเสียเงินด้วยครับต้นทุนก็จะจะจะได้จะสูงขึ้นครับ
ยังถามว่าในแต่ละครอบ แต่ละครั้งของฤดูการทำนาในแต่ละปีเนี่ยนะ
ครับ
สายพันธุ์ข้าวต่างๆที่เราผลิตขึ้นมา รวมทั้งภาคเอกชน ปรับปรุงมันขึ้นมาเนี่ยนะที่ถูกต้องเนี่ย มันพอกับความต้องการของพี่น้องเกษตรกรไหมชาวนา
อ๋อยังไม่พอครับ
ไม่พอนะ
ยังไม่พอครับ
อืม
มีมีส่วนหนึ่งเกษตรกรเก็บพันธุ์ไว้เอง
พอเลย
ครับทีนี้ตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องของคุณภาพข้าวของภายในประเทศก็มีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของเกษตรกรเก็บพันธุ์ไว้เองเนี่ยนะ เพราะว่าเทคโนโลยีการเก็บพันธุ์เนี่ยจากจากที่เราอยู่ในพื้นที่ของกำแพงเพชรและตาก
ครับ
เรามามองแล้ว เทคโนโลยีการเก็บพันธุ์เนี่ยมันมันขาดการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เกษตรกรเก็บเม็ดพันธุ์ค่อนข้างจะไม่พิถีพิถันครับ ผิดวิธี
ครับ
ก็หมายว่าเอาเม็ดพันธุ์จากจากรถเกี่ยวอะ ทีนี้ในรถเกี่ยวนะมันมีพันธุ์ปนไปหมด
ครับ
เกษตรกรเอามาจากนั้นเนี่ยโอกาสที่จะให้เกิดการปลอมปนพันธุ์มันสูงมาก ครับอันนี้คือคือเป็นประเด็นที่ว่า ทำไมเม็ดพันธุ์ที่เกษตรกรเก็บ ทำพันธุ์ไว้เองเนี่ยถึงค่อนข้างจะพบปะว่ามันไม่มีคุณภาพเป็นส่วนมากแต่ก็มีบางส่วนนะคือเกษตรกรรุ่นเก่าๆเนี่ยเก็บพันธุ์ไว้ดีมากก็คือหมายว่าเขาเขาจะคัดพันธุ์ เกษตรกรบางชุมชนบางพื้นที่เขาคัดเป็นรวง
ครับ
เอารวงเก็บเกี่ยวรวงทีละรวงละรวงนะฮะไปเอาพันธุ์ที่มันมีคุณภาพที่ใช่ ตรงตามสายพันธุ์นั้นอันนี้เป็นเทคโนโลยีเก่าของคนรุ่นเก่า
เดิม
แต่นี่คนรุ่นใหม่ที่มาสู่วิถีชีวิตการทำนาเนี่ย ค่อนข้างจะจะห่างเหินในสิ่งพวกนี้ไป
ๆไม่ได้เคร่งครัด
ไม่ได้เคร่งครัดในเรื่องของการเก็บพันธุ์นะฮะจริงๆเม็ดพันธุ์ที่มาจากกรมข้าวเลยที่ที่เม็ดพันธุ์ที่ท่านเห็นเนี่ยนะ ถ้าหากว่าคัดพันธุ์ให้ดีเก็บพันธุ์ให้ดี นะครับ สามารถอยู่ได้เป็นห้าปีก็ยังอยู่ได้เลย
อืม
สิบปีก็ยังอยู่ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าขั้นตอนวิธีการในการเก็บต่างหากว่าขั้นตอนวิธีการในการในการผลิตเมล็ดพันธุ์ของศูนย์ข้าวกำแพงเพชรเนี่ยเราพิถีพิถันที่ผมนำเรียนคุณคำรณพูด พูดให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ย ก็คือเราพิถีพิถันตั้งแต่การเตรียมแปลงนะการปลูกการดูแลรักษานะตลอดจนการตรวจตัดพันธุ์ปนนะครับนำซ้ำเรามาก็ผ่านกรรมวิธีของการตรวจสอบคุณภาพมาที่ กลุ่มควบคุมคุณภาพของเราด้วยนะครับแล้วก็ถึงเข้ามาปรับปรุงสภาพเม็ดพันธุ์ให้มันให้มันมี เม็ดพันธุ์ที่เพียวมีคุณภาพ
เสถียรเสถียร
ดีสุดเสถียรที่สุดครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเครื่องหมายไอ้บ่งบอกถึงว่าเม็ดพันธุ์ชุดนี้นะหลอดนี้นะครับ เอามาวันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อเพื่อเพื่อการตรวจสอบย้อนกลับนะครับอันนี้ก็ในตรงนี้ก็แท็กตรงนี้ก็จะบ่งบอกชนิดพันธุ์นะฮะกข สองเก้านะครับหลอดที่เท่าไหร่นะครับ
ตรวจสอบกลับมาที่แปลงได้เลย
ตรวจสอบกลับไปที่แปลงได้
ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้น
ครับถ้าเกิดมีปัญหาครับอันนี้เป็นระบบตรวจสอบย้อนกลับที่กรมข้าว จะต้องดำเนินการอย่างเคร่งครัด ครับเพื่อเพื่อจะให้มีเมล็ดพันธุ์ ที่มีคุณภาพไปสู่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถึงว่าตอนนี้ ในเรื่องของคุณภาพเม็ดพันธุ์ ที่ชนะมาอันดับหนึ่งนะฮะเรื่องคุณภาพความเชื่อถือในด้านของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็คือตาของกรมการข้าวครับ
ของดี มีทั่วไทย นี่อีกหนึ่งไงอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร เมล็ดข้าวพันธุ์ดีเขาทำอยู่ที่นี่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ย ยังไม่พอกับความต้องการของชาวนาแต่ว่าโอกาสหน้าจะทำให้มากกว่านี้ให้กับน้องพี่ชาวนาทั่วไทยดาดาดา
ดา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 ดัน
ดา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  ดาดา
ดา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 ดัน
ดา ดา ดาดา ตำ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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง